You the girl that I never thought I should get but lucky อยากให้เธอได้รู้ว่าทั้งชีวิตของฉันคิดถึงเธอเท่าไร
คุณเหมียวครับ ไอ้ทอยมันไปแล้วล่ะ
สรุปเนี่ย ผมย้ายจริงๆนะครับ
จริงเหรอวะ
จริงครับ ผมเลยถือโอกาสนี้มาบอกลาพี่ แล้วก็สำหรับเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย ผมขอโทษพี่ด้วยนะครับ
เฮ้ย
ต่อไปผมจะไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องระหว่างพี่กับเหมียวอีกแล้วครับ
นี่แกรู้เปล่าวะ ตั้งแต่ฉันย้ายมาที่เนี่ย แกเป็นเพื่อนคนแรกของฉันเลยนะเว้ย
ผมก็ดีใจมากนะครับ ที่ได้รู้จักกับพี่
แกไม่ต้องห่วงนะเว้ย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะดูแลคุณเหมียวอย่างดีเลย
ครับ
แล้วก็โชคดีเรื่องงานใหม่อ่ะ แล้วเราต้องได้เจอกันอีกนะเว้ย
แน่นอนพี่
คิดอะไรอยู่คะ
ถ้าเรายอมรับความจริง เราก็อาจจะเจ็บน้อยลงใช่ไหมคะ
ถูก คุณนักเขียนพูดถูก การที่เราไม่ยอมรับความจริง ทำให้เราเจ็บปวดที่สุด พรุ่งนี้ฉันจะไปหย่า ฉันจะไม่หลอกตัวเองอีก ฉันจะไม่แคร์คนอื่นอีกต่อไป ฉัน จะเป็นตัวฉันเอง
เธ เธอคงไม่รู้ว่าคนฉันนั้นเคยได้รักเธอแค่ไหน เมื่อก่อนนี้แต่วันหนึ่ง เมื่อเธอเดินไป ปล่อยฉันเคว้งคว้างเดียวได้รอเธออยู่ตรงนี้ วันเวลาผ่านไปนานเท่าไร เหมือนใจฉันยังไม่เปลี่ยน แค่ยังอยากรู้ว่าเธอจะเป็นไรไหม เธอยังเป็นอย่างเดิมอยู่หรือเปล่า ยังคิดถึงกันหรือเปล่า เหมือนวันเก่าๆนั้น ใครคนนั้นดูแลเธอดีไหม หากวันไหนเธอไม่สบายจะทำอย่างไรกลับมาได้ไหม
แกไม่มีอะไรจะบอกฉันแน่นะ
ไม่มีอะ
จะนานสักแค่ไหนฉัน
แล้วแกล่ะ
รอ You was the girl that I never thought I should get but lucky อยากให้เธอได้รู้ว่าทั้งชีวิตของฉันนั้นคิดถึงเธอเท่าไร ไม่อาจเปิดเผยไป Spend my time with you baby just want you know just listen girl ขยับเข้ามาใกล้ๆจะบอกถึงความในใจ Don't you know how long I've waited someone like you Just want you want me to go.